ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา ของงานสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับของสุดใจพารวยงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มกับบ่ได้เอามาลงนะครับ อันเข้านะครับเข้า เจ็ดหนึ่ง เข้าตัวกลับคือเก่านะครับเลขออกหนึ่งเจ็ดนะพี่น้องเลขล่างของสุดใจมาเจ็ดหนึ่ง ครับพ่อแต้มเสียดายอยู่บ่ได้เอามาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้พ่อแต้มพามาตาม ตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะของสุดใจพารวยนะครับ วันจันทร์ที่สิบห้า ครับบนล่างวิ่งลูด เจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปดเน้นที่แปดนะครับ สองสามสี่ ครับสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเลขมาจับคู่กันพี่น้อง แต่ว่าจับคู่มาบัดนี้บ่จับตั้งสีเด้พี่น้อง พ่อแต้มมันจะจับตามที่สุดใจจับมาให้เนาะครับเนาะ เพิ่นจับคู่มามีสาม สามสอง สามเจ็ด สามแปดนะครับ บานี้สี่ สี่ก็สิมีสี่สอง สี่เจ็ด สี่แปด ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ ครับส่วน สุดใจเน้นเนาะครับเนาะเน้นที่ ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ ครับ ส่วนตัวที่บ่เน้น เฮาก็มักเฮาเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญของสุดใจพารวย ทุกงวด ที่เข้ามาเนาะครับเนาะส่วนมากจะเข้าตัวตกกลับนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอเน้นย้ำไว้เด้อพี่น้องเด้อ มักชอบตัวใดเฮาก็จะลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ ครับเอาวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบห้ามกราคม สองห้าหกเจ็ดนะครับ ลาวพัฒนาสุดใจพารวยครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดนะครับเนาะ ครับเรียกคนมาจับคู่กับสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับ จับคู่กับเก้าชุดเก้าหางเนาะพี่น้องเนาะ สาม สอง สาม เจ็ด สาม แปด สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด ครับเน้นที่ห้า เจ็ด ห้า แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาคอยเข้าปังๆอีกเด้องวดนี้ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับเอาฉะนั้นแล้วพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม